สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน พ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อยู่ฮ่มต้นมะขามใหญ่นี่ละ มานี่ โอ้ ทางทองใส เฮ็ดหยังทองนะ
ไปนั่งกินข้าว
นั่งกินข้าว สบายดี ได้หยัง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น โอ้ ไปหาขุดจิหล่อ บัดกินข้าว ไปกินข้าวกับลูกชิ้นเงินเด้
หล่อขาย
จิหล่อขาย โอ้ ไปขายเด้ ได้ฮ้านบ่อนเขาหลิ้นไพ่นี่
ให้นับสำนักนี่กัน
ของข่อย ข่อยเอาเมื่อวานนี้ยังบ่ได้กินอยู่ตอนนั้น พี่น้องเอ้ย สิกินข้าวได้บัดนี้ บุญซื้ออันนี้มานำอยู่เนาะ นั่งข้างพี่ก็ได้แตว นี่แต่สาวแตวแล้วสิกินนำบ่ได้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง FC เอ้ย มา เข้ามา
นั่งเบิ่ง
บัดนี้แหละเจ้าสิน้ำลายแตกนำข่อย กินแล้ว ฮะ
หันหลังใส่
หันหลังใส่ ปามหยังอะ มันหยัง โอ้ย กระตูกกระไดเมือกปานไปจัง
ใส่ก็ได้
อันนี้ถ้วยผู้ใดนี่เอามาแต่ผู้ใด บ่แม่นถ้วยเจ้าเด้อ นี่ว่าถ้วยเจ้าบ่ได้เด้ <laughs>
ป้า กระโตกแต่นำกันพุ่นบ่
แม่นแหละ
คือบุ่ม
โอ้ สาวแตว โอ้ย ยันแต่เจ้าเลย อยากนำแตวไว้บาดนี้ แล้วล่ะ อุ้ย หอมแท้นี่ มายั่วสาวแตวแล้วบาดนี้
ห้อยอยู่ติ
ต้ม
เส้นกับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย สาวแตวเฮ็ดได้บาดนี้ มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน โอ้ เขาเอิ้นตำไปจังอันนี้
ตำมั่วบ่
ตำทะเลเพิ่นว่า สาวแตว กินบ่
อยาก
อยากอยู่ กินจักคำบ่
บ่ จะนอนบ่ได้มื้อแลง
บ่แม่นล่ะ เบิ่งเฮ็ดแบ่งเป็นสองถ้วยกันพี่น้อง
เออ เป็นเพื่อน
อ๋อ นั่งเป็นหมู่บ่ นั่งหันหน้าใส่กล้องดีกว่า เป็นเพื่อนก็ได้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
หันข้างคือปิ้งปลา
เออ หันข้างใส่ปานปิ้งปลาอะไร ใน FC สาวแตวคือนั่งหันข้างมาว่ะ โอ้ 80 พันคือหน่อยแท้เนาะ
อันนี้บ่
มา มา แตวมา มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ไปทางทองใสตัวนี้ ในทองใส บ่ เอาแบบทันสมัยโลด หรือเป็นหยัง มา มา พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ล่ะ กินข้าวนะ ป้า เส้นนี่เด้อแตวเอ้ย ไผให้นะ หึ
ไม่ใช่
จักอีกหน่อยให้เลย มาพี่น้องโอ้ยชาแตวเอ้ยข่อยเจ้ากินน้ำบ่ได้เด้เจ้าสิกินอ้างเจ้าสิได้
เนาะเอาคนเดียว
นะพี่น้องดนๆเทื่อหนึ่ง ใส่มือเลยได้ จะได้ทางใส่จะเข้ามาไกลกันแท้นี่ นะพี่น้อง
คนละแจ
อืม
เนี่ย
คักๆเด้เตียงลมยังปั่นมาเด้
อืม
โอ้
อืมเกลือทางใส่ ได้อยู่โตนหนึ่ง
อ้ายสูงบ่ได้นุ่งแล้ว
เสร็จแล้วจะส่งหนังนะบัดนี้
ไปไปไป
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
เจ้าแตวแล้ว กินน้ำบ่ได้แล้วกินได้แล้วกินต้มกระเปียก เขาตำทั้งสมทั้งหวาน
ด้วย
แบบนี้ได้ตำ
มักตะวันเนี่ยมา
เจ้าบ่มักหวานบ่
เผ็ดเอง
หืม
ตะวันเนี่ยมันบานเกิน กิ้วเขาแซ่บมันบาน
อืม ไปข้างในลูกสเตล มากินข้าวกับท้องใสพี่น้องเอ้ย ได้ปิ้งปลาดุก
เลย
โดนๆซึ่ง ฮะแซ่บอยู่มันได้ไหม
มาซื้อแล้ว
อืม ท้องใสว่าหวาน ทั้งสมทั้งหวานทั้งใส <coughs> มามักหวาน ผู้สาวได้มักบ่ผู้สาวปากหวาน หึ ปากหวานคนเปรี้ยวมักบ่ ปากหวานหวาน อืม ก็แต่ว่าโอ้ย อดเอาเช้าก็ได้กินดอก บ่เช้าก็ได้กินดอก ค่อยก็โดนๆเท่านึงเลยนี่
มันหมอบอก จะวันนะมันได้
ฮะหื
เป็นเดือนมันบอกกินยากี่ได้ยังกัน
ทำเช้าแน่เนาะ
ชอบ
อืม แต่ว่าตอนนี้ยังกินยาอยู่กับคลั่มไปก่อน
ไปเศร้าบ่เศร้าเดือนเนี่ยขอเนี่ยมันตลอด
เช้า บ่เช้าเพิ่นได้สิ ให้ยามากินเนาะ
สมก็ยังงดอยู่
อืมเป็นจมเป็นหยังเพิ่นให้งดเบิด ของแข็งเพิ่นยังว่าหน่อไม้หน่อตอกแบบนี้มันกินบ่ได้ เนาะ ไงพี่น้องเอ้ย ท้องใจกินข้าวกับลูกชิ้น ลูกก็ได้นี่
แม่สิพัน
มันสิพัน คือมาถ้ากินแกงเฮ็ดไม่ตู้แกงเฮ็ดนะ ฮะ
นี่บ่มาแกงเฮ็ดเอา
บ่มาแกงเฮ็ดหรือไม่เท่าร่างบ่รอด
บ่มันกินบ่เอ็มเฮ็ดเนี่ย
คือว่า
นึกมาเองเด้อเฮ็ดเฮ็ดนี่เฮ็ดรุ่น หุ่นโนเนี่ยเอ็มอยู่กินไปไปที่หุ่นโน
เนี่ยเพิ่นมักบ่ได้คือบ้านคือเมืองมักเฮ็ดหูหนูแต่เว้ย
ยังยังยังกูหุ่นเนี่ย
สร้างเป็นเนาะ
เฮ็ดเนี่ยกินสิแล้วกินเนี่ย กินไปก็บ่อิ่มเขา
เฮ็ดบัวอ่ะสร้างว่า
เด้อ
ตำเอา ตำใส่ผล
เขาก็สร้างว่า แต่แล้วกินแต่แล้วมันนั่งเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย
ให้บอกกันน้อย
มันนั่งเล่นน้ำแล้วก็ได้
บอกน้อยเลยกินอยู่น่ะ
ว่าอยู่เฮือนแล้วลูกแล้วก็มาเล่นอยู่พี่แล้วก็มานำลูกแล้ว ฝนสิตกคือว่านี่อีกบ่เนาะ <laughs>
คือสิบ่ตกดอก
ข้าวยังคือเดืองให้ท้องหา
ข้าวเก่า
หึ ข้าวมาแต่ไส
โหแล้ว
คือว่าข้าวอันข่อยซื้อมาคือว่าขาวงามแท้
มันเบิดแล้วบ่หยัง
มาตู้ว่ายังอยู่นะ
เป็นกันเนี่ย
หึ
คน
อ่ะผลกับข้าวเก่าวะเนาะ
สมมา
เขาบ่ป่นนะ
อย่างเราว่าเขาถอยกันได้นะ
เฮ็ดหนึ่งตัวหนึ่งเบิดกันเนาะ
เขาบ่ป่น ว่าหันเขาก็กินข้าวเก่าหมดเขากินข้าวใหม่
อ้าวนี่เห็นบ่ต่างกันแน่เอ้ย ต้มนี่ <laughs> เบิ่งดูหาต่างกันแน่ เนาะ
ดังแล้ว
ตัวนี้ข้าวเป็นตาแซ่บ
มะขาวเป็นเม็ดช่วยอยู่
ข้าวตัวนั้นบ่สบายแน่นี่
บางทีก็ บางทีเขาที่ก็แปลกมาก
ใช้ข้าวเก่าเนาะ
ข้าวเก่า
ยันเขาขายข้าวเก่าให้เราจ้ะ
ที่เราหนึ่งอ่ะที่ถ้าแม่หนึ่งก็เป็นข่าวสารก็ไม่ยังดีอ่ะหนึ่งสุก
<laughs> บ่สุก
เออ
ข้าวบ่
หนึ่งไม่ที่แบบเป็นตะกร้า ตะข้าวแบบท่านชุบแล้วทางกลางเป็นข้าวนั่นน่ะ ทางมิดน่ะ
เฮ็ดข้าวบ่นาย
เรากินเซ่เรากิน
<laughs> ก็กินเฉยของใช่ป่ะ
แล้วบ่แกงกะ อย่างนี้แกง
หืม
บ่แกงแล้ว
แกงยัง
เงี้ยกันแล้วเราแกงมันล่างมันดีมันกินทรายอะไรมันใหญ่ไหมกินทรายเขาถอนไปติ้งขึ้นมาแล้วจ้ะ
อืม
กินบ่เห็นหุ่ง
ผู้เฒ่าเนาะ
กินน้ำตลอดมันแต่สินทรายครับยำแงะแงะไปเลยนะ
เวลากินจะเฮ็ดนะ
เฮ็ดยังป้ากันแล้ว ตอนนี้ยำมันแงะแขดนั่นในป่าที่ดูกินบ่ได้ก็บ่ได้กินซ้ำเลย
อันละแกงปลานะ
แกงป้าแกงกันนะตลาดบ่ร้อน
แต่ละบ่ล้างบ่หล่อนเดี๋ยวเนาะ
นั่นแหละ
ผู้สาวเว้ย
ตัวไปแย่งลูกไม้มันยัง
<coughs> เป็นอะไรเจ้า
นั่งเบิ่งกกไม้นี่แหละ
มันกกไม้
มักตาลนี่ก็บ่มีหมากเนาะ
ไม่มันจะมามันรุนเบิ่งบ่จับ
มะตาลก็บ่เป็นมะพร้าวก็บ่เป็น
บ่จับ
จักมันหกบ่หรือว่า
งามงามก็มันมา
มะตาลนี่มันต้องเป็นสองต้นมันจังมีหมากเพิ่นว่า มีตัวผู้ตัวแม่
ตัดทิ้มบ่จ้ะ
แม่นว่า
อ้าวผู้ตู้แล้วเราบอกอยู่ตะกี้
เป็นน้ำนั่นเด้อ
ฮะ
ตัวแถวกลางเดินแป้แป้ตอนเดียวจะหมารกรกรก
อยู่ไส
แถวบ้านแถวนี้แหละ
แม่นบ่ หน้าตามันเงินเพิ่นว่าเนาะ
มันเป็นวังกก
บ่นะอยู่พุ่นก็มีครูอยู่
มันต้องมีคู่เลย
บ่มีครูก็มีแต่ตัวผู้
แม่นบ่
โดย
ผู้ตัวใดมันสิเป็นนี่มันขึ้นผู้ที่เพียงหัวมันเป็นเถอะแบบ อันนี้จนสูงเนาะ
บ่ได้ลองเอาผ้าซับเนาะ ซับหอมกก
แต่บ่เห็นเป็นดอกเทื่อบ่ อือฮึ แต่ก็บ่คิดอยากมันคิดอยากใช่ อืม กินแม่หัวปลา หัวปลาดุกอะ อืม
แล้ว
อืม
กินหนองทำไม
อืมเอาอีกแล้วเอารถเอา โอ้แจ่วก็จนเบิด
เดี๋ยวมันแข็งไง
แต่มันแข็ง
มันได้ลงไป
โอ้เอามันแข็งนะ
ตัวนึงมันได้ด้วยเนาะ
เอาผ้าซิดใส่
มีบ่
ฮะ
มีบ่มันแข็งหาก้านมันแข็ง
นั่นเบิ่ง พอเนี่ยนะมันแข็งแต่เขาร้อยเนี่ยรถแต่มันแข็ง
อืมน่ะน้ำกกมันแง้วนี่นะเห็นอยู่ มันแข็งนะ บ่จะจ้อนอะไรมันจ้อนมาหุ้มยังคือเก่า เดี๋ยวเพิ่นว่าขะลำน้ำกินตอนขะลำตอนกินน้ำ
คือเก่าหั่นแหละ
<laughs> อืมขออนุญาตเด้อพี่น้อง ให้มานั่งกินข้าวร่วมกับท้องใสนี่ แม่สั่งให้กูจะรอมื้อให้บ่
ได้ ได้ หอยน้ำมัน
หอย
ไม่ตายเนี่ย
อยู่พุ่นบ่มีบ่หอย
ไม่ตายไม่ สีร้ายแล้วสี
อยู่พุ่นมีแต่ปลาบ่
มันจะเรียนร้ายแล้วทำไมน้อยสีตายมันไม่
อยู่พี่มีบ่หอยขี้กระต่าย
นี่
ใช่คือบ่เห็นเจ้ามากินจักเทื่อ
ไม่อยากนะไม่อยากกินหอยกระต่าย
โอ้ยเอามาขายข่อยแม่ข่อยซื้อ
ไปสอบได้หอยกระต่ายนะ
แม่ได้หอยขี้กระต่าย
อ้าวก็มันสีสันก็มันสีนั่น
น้ำไห้หน้าน่ะว่ะ
ง่ายๆ
โอ้ข่อยเคยบอกเจ้าให้ก้านมาขายข่อยเด้อ
หอยกระต่ายร้ายแล้วหอยกระต่ายนะ
เดี๋ยวข่อยสิถามแล้วเราซื้อโลเท่าใดเดี๋ยวนี้ เจ้าก้านมาโลดเอาเป็นกระสอบข่อยก็เอา
เลย
โอ้เจ้าจะขี้โม้
อ้าวนี่อะไรหอยกระต่ายหอยทะเลก็มีกัน
หักห้ามเอาปนกันได้ ขี้กระต่ายบ่ให้เอาเชอรี่ปนได้ เอาแต่ขี้กระต่ายอย่างเดียว คันเอาเชอรี่มามันฮะเลือกออกเบิดบ่เชอรี่ว่าเอา เพราะว่าพอเด็กน้อยข่อยอยู่หน้าเราซื้อมาหอย
ตายไรหอยตาย
บอก
น้ำไหลตามมาโคน้ำไหลแต่ตามนั่นนะ
ซื้อขาย
แล้วโคมันไงน้ำไหลตามโคน้ำไหลน้ำเนื้อเนี่ยว่าหอยตายไหลแล้วเนาะ
จะเป็นขี้โม้ เก็บเอาไปแรงไปก้านเนอะคันได้ก็สิเชื่อ
ก็ยังบ่รู้จัก
หายตายแต่ว่าหอยทะเลมันเคยเป็นยังไม่หอยทะเลอ่ะ
บักว่าสิเอาแล้วบ่มีแล้วบัดนี้ เจ้าบ่จักความหอยขี้กระต่ายแล้วถ้าเอามันแซ่บกว่าหอยเชอรี่หอยโข่งนะพี่น้องแม่นเลยนะ
แล้วก็แซ่บบ่หอยตาย ให้กินตะกี้ได้บ่เนี่ย แต่หอยแต่มันกินตาบ่ได้บ่เนี่ย แล้วตาออกอีก
นี่นะเห็นบ่หัวมันนี่เจ้าเห็นบ่ หอยขี้กระต่ายนี่
อ๋อนั่นนี่บ่
แม่นแล้วว่ะ
<laughs> ฟังอยู่ก็ยังบ่รู้
มันก็ เนี่ยมันตาย
เออ ข่อยฮู้นะบ้านข่อยเอิ้นหอยปากกว้างบ้านข่อยนะไข่มันขาวๆน้ำคันหน้าได้แม่นบ่
มันก็ขายของทะเลเนี่ย มันใส่มันใส่
แต่น้ำไข่หน้าแม่นบ่จะเว้านะเออบ่แรงไปเก็บก็เด้อ
หอยนะ
ตามหน้าตาม
หอย
โค้งมันน้ำไหลเลยห้อง
เออ นั่นแหละมันหลายเอาเป็นกระสอบโลด
คนมันสิต่างกันหอยทะเลแล้วหอยทะเล
เออข่อยฮู้อยู่ดอก
จนแหลม
ข่อยย่านแต่เจ้าเอาพิษเลยเดี๋ยวนี้
หอยตายพี่
ฮะ
หอยตายพี่หอยทะเลจ้อย
เปลือกมันแน่น
เห็นนี่ มาต้ม
บัดนี้ได้สิได้หอยน้ำทองใส
มาต้มตอนนั้นมาให้แม่ต้มตอนนั้นมันย่างไงมัน
มีเท่าไรเอาบ่อั้นกันหอยขี้กระต่ายนะ
ด้วย
กันหอยเชอรี่นะข่อยบ่ซื้อ
ด้วย เนี่ยแต่ถ้าเอานอนเนี่ยจน
ฮะ ฟังข้าเจ้าไปเห็นหอยเนาะให้เจ้าจับขึ้นมาถ่ายรูปแต่ส่งให้ข่อยเบิ่งเด้อ
ผู้ตายยัง
เด้อ เอ้าข่อยอยากฮู้ว่ามันแม่นบ่
ตอนแรก ได้ตอนแรกได้ตอนแรกเนี่ย
เอ อเจ้าแก้วขึ้นมากองจะกันสิเลยเจ้าถ่ายรูปเลยให้เจ้าเอาส่งให้ข่อยเบิ่งมื้อนี้ ข่อยฮู้เองดอกว่าหอยขี้ก็หยัง เนาะแตว
ข่อยฮู้แต่หอยนะ
นั่นแหละหอยนาแหละ
<laughs> หอยขี้กระต่ายก็ยังงงอยู่
ผู้ลางคนเขาสิเอิ้นหอยขี้กระต่าย คนไทยเพิ่นสิเอิ้นหอยโข่ง บ้านข่อยน่ะเอิ้นหอยปากกว้าง อยู่นำไหนาน่ะ
กว้างตัวเขาจะเรียกกว้างอาหารก็ต่างเนาะ
บ่ โซลี่ต่างหาก
กว้าง ทีนี้ก็ต้องกินข้าวนี่สิอ่ะ
เออหน่วยเจ้ามาให้แม่ตู้เจ้ากินนั่น
ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาซับไงซับมันจะให้น้ำให้ตายน้ำซับกัน
เออ ฉันไปเก็บแล้วจะเอาหอยเชอรี่ป่นได้มาเจ้านั่งเลือกบนมือเอาเด้ กินเบิดเด้อทั้งใส่
เบิดกันเด้ลูกเพิ่น
เด็กน้อยเสียงแซวๆเขาบ่กล้ามากินนำดอก เยี่ยมแล้วข่อยน่ะหมด เพิ่นจัก
นี่ได้กันน้องสาวนี่นะไม่กัน
หึ
น้องท้องสาวดู มันสิตาย
อยู่ไส
น้องสาว
เออเจ้าไปก้านโลดคันมันแม่นแท้น่ะมีเท่าใดข่อยเอาบ่อั้นหยังวะ แต่ไปก้านหอยเป็นก้านหอยแล้วจะไปเริ่มไปเลยเด้
อะไรกันห้อยนะ
<laughs> บ่ไปย่างผ้ากกเข่าเขาเจ้าเขาให้หัวเด้
มันอยู่ในเขาเราแต่ห้อยตายทีแรกมันสิไปตาม น้ำห้องน้ำไรเนี่ย
เออนั่นแหละหอย
บนนี้นานมันยัง
โอ้บ่ได้มีคนก้านว่าหอยขี้กระต่ายอยู่พี่
โอ้สูกิน
โอ้
มันเข้ามาเขาจะรีบนะ ไรมากินเขาจะรีบด่ากันนั่นเนี่ย
แม่นแต่เจ้าบ่จักคนอื่นเขาเก็บแซวๆจักเท่าทองใจ
เขาจะรีบไม่ได้ให้เนี่ย เมื่อไหร่กินเขาเบื่อกินเนาะเขาจะรีบเนี่ย มา แล้ว ทางบ้านมา เขาจะตายมันนี่ นอนดูเนี่ยมันมีเขาจะตายได้ทางบ้าน
คันเอาหวานออกหน่อยหนึงนะมันแซ่บนะมันหวานแฮงโพด ก็เลยกินแต่ตอน เอาสั้นแหละเอามะนาวซะอีกหน่อยนึง อันขี้แซ่บนี่หวานโพดส้มอยู่แต่หวานแฮง
บ่ได้กินบ่
กินไหม บ่เขาซีมให้
ตอน
กินไหมหัวมันนี่ทอง หัวใหญ่ย่ำนะเออ เอออุ้ยเฮ็ดทำท่าอายว่านี่หัวใหญ่คนนี้ยังแหนโลด <laughs>
เห็นว่ามื้อนี้อิ่ม
โอ้เรากินข้าวแซ่บได้ทองใส FC ว่าโอ้ข้าเป็นผู้บ่าวนี่หน้าเต็มปรุยอยู่ค่ะว่าแต่ขี้จอยค่ะว่า แล้วเดี๋ยวนี้ละพี่ได้เนาะ
ก็แหละ
บ่ได้ซ้ำแล้วแต่ขี้หน้าเหี่ยวแข็งแหย่งอยู่
กันแล้วเบิ่งคือจะจำเก่า เขาให้เงินจำเก่าใช่ป่ะ
เจ้าสิกินเบิดอยู่บ่
มันน้อยยิ้มนะ
ฮะเออคันบ่เบิดอันไว้เอาถ้วยมาดูเอาถ้วยมาแบ่งเอาอันนี้ดู
นี่เด้ลูกชาย
เขามาแต่ไส ให้เขานี่เป็นถ้วยเจ้าแตวได้
หยังมาละ
หนูหินน้อย
แนมหนามา เดินไปเรียนนี่
เจ้าก็อุ้มแหน่บ่ติดดอกอุ้มล่ำเทื่อแล้วเทื่อมันอยากมานำพ่อก็มีเพิ่นนั่นย้านลูกติดบัดเมื่อแล้วย้านแบบว่า มันไห้นำก้นเพิ่นว่า
เออมันมากัน
โอ้แล้วบัดคิดฮอดก็มาสิเป็นหยัง
เออ อืม
ว่าหัวหามามันหายไปไหนแล้ว
ย้า นไห้นำตอนเมื่อย้านลูกไห้นำ เพิ่นว่า ไว้มันบ่ฮู้ภาษาลาวบ่จักดอก
นี่มา
บ่ <laughs> แล้วว่าบ่ฮู้ภาษาลาวนะ มา เออ
งานก็ไม่
อ้อ เอา ถอกใส่ให้เบิดบ่
ไม่ให้
เอาบ่เอาบ่ ให้เบิดบ่
ไม่แล้ว
เลย เออ
ให้เด็กน้อยไปกินก่อนนี่นะ
อืม
เอาไว้ ไปกิน เอาบ่ผักนี่ไว้ ผักกะหล่ำ
อย่า
เอาลืมนะ
ยังไปยังมา
จักว่าเขาถ่าทิบข้าวจักกินได้ไว้นี่เดี๋ยวไม่เฒ่าถ่าทิบข้าวนำลูกเคยไปจัก
จงติ๊บมาครับ
จ้ำหยังก็บ่ได้มีหยังนำถ้วยนี่
เจ้าไม่เอา
น้ำหันดิจ้ะ
เจ้ามันแรงแข้ง เจ้าธรรมดาเนี่ย
โอ้ตัวนั้นน่ะแจ่วแมงดา
ได้
อ๋อ
แต่ตัวหนึ่งต้องด่ามันตำไทย
เจ้าบ่ตำคือแม่เฒ่า
หวานต่ำ
โอ้ตำใส่กับมะเขือดิบเนาะแซ่บได้
มาเห็นแม่ตำเจียวก็ดีแล้ว
จะได้เราลงเก็บขี้ถ่านไฟใช้น้ำลูกเคยมาย่ำว่าเอา แจ่วเผ็ดแม่เฒ่าตำคือเผ็ดคือแยะแท้อีกแหละ
ทำเองแล้วแหละหมก บัวหัวหอมใส่
เออตำอยากจำว่ะ
เทียมผักบัว
ตำเลยดิบเลยไม่ได้
หือ
เราไปใจดิบเลยตำนะ
ตำแบบบ่จี้เนาะ คั่วเอานะโอ้เจ้าแนวกินบ่อึดดอก มะเขือก็มี เออตำแจ่วจ้ำเนาะหัวสิงไคกัดใส่ก็มี อ้าวผู้ใดกินข้าวแซ่บเรากินข้าวแซ่บได้ เช้านี้กินกับหยังเช้า หือ
ขนม
กินข้าวกับขนม กินข้าวกับขนมว่าซั่น
เดี๋ยวเรากินขนมเนี่ย แบบขนมอะไรเนี่ยแบบ คือขนมไข่นะ
กินข้าวกับขนมไข่ โอ้สบายแต่
มันคือจากขึ้นมานะ
พายธงนี่บ่ไป ขุดจิโร่กินนี่โอ้ตัวนั้นต่างหากตัวนี้เป็นไผ เรามีหมู่เลยสินชัยกับแม่เราคันว่าอยู่เฮือนเรามาพี่บัดเฮาบัดบ่เห็นเนาะ ต้องมานั่งเลยอุ้มแมวน้อย
แม่น้อย
โพดโพได้
ก็มาใช้ไปหน่อยมาครับ
โอ้
นั่งแล้ว
ว้า
หน่อยมาแม่ต้องมันมาเองมาแม่นั่น
ว ว้า ว
มื้อนั้นค่อยเอาไปปะอยู่ใต้ มันนำค่อยไปพุ่น
แมวนะ
ปะอยู่ใต้บ้าน
อุ้ยอุ้ยลูกละระวังมันครบเด้
มื้อ นี้ นำมานำเขาอีก
นั่นแม่จับเขาจับมาที่นั่น
อุ้ย เอาระวังเลยท้องเช
นำมานำเขาอีก
ให้มันกินก่อนลูกให้มันกินก่อน
จักแมว จักแมวได้ละ
หน่อยเบิดอันนี้แล้วค่อยสิล้างดอกกระเตียว
บ่ล้างก็ได้
ให้มันกินในท้องเอ้ย
แมวกินก่อน
พุ่นน่ะแมวน้อยมาใช้อันนี้
อย่ามองอย่ามอง
โอ้คือสิหิวแฮงแน่นี่เนาะ
ครบแล้ว เออจอย
โอ้ยกระบะกระเบาะเด้เห็นบ่มันหิวน่ะสิใช้
จักแมวไป
เออ
เมื่อนำก็ฮอดพุ่น
มาบ่ มาบ่เนาะ
มันหิวมันสิกินได้บ่น่ะก้างใหญ่
นี่เราเองเลย
ฮะ
ได้อยู่แม่
อุ้ยมันกิน คันเอาไปปล่อยลงหันมางับมันเรียบร้อยเด้นี่ เนาะ
มันไล่ยังไง แต่ได้ทำหยาหยากระดูกกันมันจะ
เนาะ อุ้ยอุ้ยพุ่นน่ะห่วงพ่อเพิ่น
แมวสิครบ
ระวังนั่น
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
แขนตุยลูก
ใช้เบิ่งหาเบิ่งหาบ่อนอันนั้นซักยาให้บ้านนี่เบิ่งดูสิใช้
แขน
เจ็บใช้บ้านเบิ่งหา
ให้แม่เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งดูเบิ่งแหน่
แล่นตอดมันนี่
อยู่เอิกกับอยู่แขนคันได้บ่นี่แต่เว้ย
แขนจนกง
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะมีพากันนั่งกินข้าวกินน้ำซื่อๆพี่น้องเอ้ยยันว่าโอ้คือบ่พากันนั่นเนาะพากันนั่งกินข้าว โอ้ห่วงพ่อเพิ่นนี่จะไปจับเด้อ
มองเนี่ยทางผลนอน
ใส่ก่อนใส่ก่อน
บ่นั่นบ่มันตอดนะ
เบิ่งเบิ่งใส่ก่อน
กับก้นพร้อมบ่ พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญสิขอจบคลิปก่อนเด้อนะสบายดีเด้อท้องสาย
เออสบายดี
สบายดีสาวแต้ว
โอ้ย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้นั่งกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยสบุญกะแวะมา หาคือเก่าคือเดิมหั้นแหละสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปหน้าสำบายดี